มีอะไรคะ
อ๋อเจ้าพันมันบอกว่าคุณมาเข้าห้องน้ำ ถ้าถามไม่ค่อยดี ผมก็เลยมาลองดู เป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
แล้วคุณร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไม คิดถึงพ่อเหรอ
ฉันแค่มาล้างหน้า
ไม่ต้องร้องนะ น้องเมย์ ไม่ต้องร้องนะ น้องเมย์
นี่ไง คุณเรียกฉันว่าน้องเมย์อีกแล้วอะ
ผมขอตัวก่อนนะ
นี่คุณ คราวนี้ฉันไม่ได้เมานะ สติฉันครบถ้วนทุกอย่าง คุณเรียกฉันว่าน้องเมย์อีกแล้วอะคราวนี้คุณจะอ้างอะไรอีก
ก็บอกคุณแล้วไง ว่ามีคนบอกผม ว่าเขาเคยเรียกคุณแบบนั้น
ใคร เป็นคนเดียวกับที่แนะนำให้คุณกินปลาดุกย่างน้ำปลาหวานใช่ไหม ฉันถามว่าเป็นคนเดียวกันใช่ไหม
ผมจำไม่ได้หรอก เรื่องมันก็หลายปีมาแล้ว ผมจำหน้าเขาไม่ได้ จำชื่อเขาไม่ได้ แต่คุณรู้ไว้อย่างแล้วกัน เขาจำคุณได้ทุกอย่าง รู้เรื่องของคุณดีที่สุด คุณเมธินี
นี่คุณก็บอกฉันสิว่าเขาเป็นใคร
รับโทรศัพท์ดีกว่า วันนี้ผมนึกออก จำได้เมื่อไหร่ แล้วจะบอกคุณ
คุณ ฮัลโหลแม่ เมย์รู้แล้วว่าท่านพบรออยู่ เมย์กำลังไป แค่นี้นะ
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝนให้กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม